เด็กๆรักสระอที่สุดในโลก เด็กๆจ๋าอย่าหน้างอ ดูสิอนั่นคืออะไร อนั่นอยู่ที่ใด อนั้นใสเขียนเอาไว้ไหนเอ่ย เด็กๆจ๋าอย่าหน้างอ ดูสิอนั่นคือสระ หลังพยัญชนะ คือที่อยู่ของอแท้เอ่ย เด็กๆจ๋าอย่าหน้างอ หากเสียงอมีนอตามมา อสนุกเริงร่า เปล่งวาจา ว่านอนมอนวอน เด็กๆจ๋าอย่าหน้างอ หากเสียงอมีรอตามมา อนั้นอายลบหน้า เปล่งวาจา ขอลาลับจร สายวรภา น้ำยินซ่องหน้าตามันธนาดอซาเหอะเชื่อว่าใจอย่างบ้าโฮโบอยู่หมู่สื่อสารอยู่ที่โรงเรียนบ้าบางท่านเปียบถูกอยู่นี่ แก่น15วุฒิยาแดงสีส้ม เด็กๆจ๋าอย่าหน้างอ ดูสิอนั่นคืออะไร อนั่นอยู่ที่ใด อนั้นใสเขียนเอาไว้ไหนเอ่ย เด็กๆจ๋าอย่าหน้างอ ดูสิอนั่นคือสระ หลังพยัญชนะ คือที่อยู่ของอแท้เอ่ย เด็กๆจ๋าอย่าหน้างอ หากเสียงอมีนอตามมา อสนุกเริงร่า เปล่งวาจา ว่านอนมอนวอน เด็กๆจ๋าอย่าหน้างอ หากเสียงอมีรอตามมา อนั้นอายลบหน้า เปล่งวาจา ขอลา ลับ จอด <laughs> เด็กนักเรียนโรงเรียนบาบานำเด็กๆเสียงเรียนเหมือนไอ้ บาลานปันปันบีเจเบบี้บอลรีฟนอนหลับไม่น่ารักแต่ว่าทำไมเจ๊งอ่อนตอนเบียบ มิตี้น่ารักมาก เด็กๆก็น่ารักเหมือนกัน ปุกก้าไม่น่ารักเลยทำแบบนี้เหมือนเกาะฟรุตตี้บาโมส้มเปียบ ชิงอาบอทำแบบนี้น่ารักมาก ปุกก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำเหมือนฮงฮวยลิ้นจี่เปียบบีเจเบบี้บอลรีฟนอนหลับไม่น่ารักเปียบ ป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่หนูไม่อยากกินผัก ไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผักป๊บทำไมถ่ายไม่ออกละจ๊ะไลล่าแพรวาไม่กินผัก คือแพรวาแพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอดไลล่า อือ อือ อือไม่ออกอะ ไลล่าเบเวส สระอัวภาษาไทยป.1 บัวถั่ววัว ตัวชั่วกลัว รั้วสวนครัวมีสาระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัว มีวอแหวนและหันอากาศมีวอแหวนและหันอากาศควรช่วยกวนชวนพวกยวนล้วนทบทวนมีสาระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัว มีวอแหวนไม่มีหันอากาศมีวอแหวนไม่มีหันอากาศ บัวถั่ววัว ตัวชั่วกลัว รั้วสวนครัวมีสาระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัว มีวอแหวนและหันอากาศมีวอแหวนและหันอากาศควรช่วยกวนชวนพวกยวนล้วนทบทวนมีสาระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัว มีวอแหวนไม่มีหันอากาศมีวอแหวนไม่มีหันอากาศ โป๊บ น้องเป็ดอินดี้ ลาล่าแพรวา ขอเพลงสระเอหน่อยได้ไหม BJ Baby Box Riff นอนหลับไม่น่ารัก ทำแบบนี้เหมือนกับเวฟกับไมเซนกับอาซาเฮียอันนี้ทาซอน เอ ขี่ม้าขาเปลงเรือตังเก เราเรมาเรียนเรื่องสระเอ เอชอบอยู่หน้าใครใครพยัญชนะชอบใจ วิ่งไล่ตามหลังเจ้าสระเอ เอ ทะเลตังเมเกเรโยเย โซเซจาเอลิเกฮาเฮ เอ ขี่ม้าขาเปลงเรือตังเก เราเรมาเรียนเรื่องสระเอ เอชอบอยู่หน้าใครใครพยัญชนะชอบใจ วิ่งไล่ตามหลังเจ้าสระเอ เอ ทะเลตังเมเกเรโยเย โซเซจาเอลิเกฮาเฮ ปุกก้า เป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารัก ถ้ามันเกาะฟรุตตี้บางมดส้มเปียบ สระเอียมาแล้วจ้า เออียอเออียอ รวมเรียกสระเอีย เอีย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 นะเอียเฮ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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  เอนั้นเดินนำหน้า อีนั้นมาข้างบน ยอคอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอเอียเอียเอเอีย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  เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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 นะเอียเฮ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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  เอนั้นเดินนำหน้า อีนั้นมาข้างบน ยอคอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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